กลับเข้าสู่รายการ Innovative Variety ครับ เราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับผู้ประดิษฐ์กระเป๋าจากผ้าไหมบ้านผาทั่ง จังหวัดอุทัยธานีครับ ก่อนที่จะไปพบกับกระเป๋าสวยๆ เราขอนำท่านผู้ชมไปชมวิดีโอการทอผ้า จากชาวบ้านผาทั่งกันสักนิดครับ ว่ามีที่มาที่ไปอย่างไร และลวดลายจะเป็นแบบไหน เชิญรับชมกันได้เลยครับ
กลุ่มแม่บ้านผาทั่ง ราชินีผ้าฝ้ายทอมือลายโบราณ อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี กลุ่มลาวเวียงลาวครั่ง จำนวน 600 ครัวเรือน อพยพจากนครเวียงจันทน์ประเทศลาว เดินทางเข้ามาตั้งถิ่นฐานณบ้านผาทั่งตำบลห้วยแห้งอำเภอบ้านไร่ กว่า 300 ปี เก็บลวดลายผ้าโบราณกว่า 500 ลาย ติดตัวมา ผนวกกับนำภูมิปัญญาท้องถิ่น การเลี้ยงไหม ปลูกฝ้าย สร้างกี่ สืบสานตำนานการทอผ้าฝ้าย และผ้าไหมทอมือ พัฒนางานฝีมือจนได้รางวัลชนะเลิศ จากยูเนสโก สร้างชื่อเสียง สร้างรายได้ สร้างอาชีพให้กับชาวลาวเวียง
หลังจากที่เรารู้ประวัติของผ้าไหมบ้านผาทั่งกันแล้ว ต่อไปครับเชิญพบกับนักประดิษฐ์ที่เปลี่ยนแปลงผ้าไหมธรรมดาให้เป็นกระเป๋าผ้าที่สวยงามและทรงคุณค่า เชิญพบได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์ชมจันทร์ดาวเดือนนะคะ จากสาขานิเทศศิลป์ ภาควิชาศิลปะการออกแบบและเทคโนโลยี คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี วันนี้ดิฉันมาขอนำเสนอนะคะ การวิจัยเรื่องการพัฒนาและออกแบบผลิตภัณฑ์กระเป๋าสตรี จากผ้าทอบ้านผาทั่งจังหวัดอุทัยธานี แรงบันดาลใจนะคะในการทำงานวิจัยครั้งนี้นะคะ ได้มาจากก็คือปัจจุบันนี้นะคะ กระเป๋าสตรีเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่อยู่กับชีวิตของคนเราทุกเพศทุกวัยนะคะ ไม่ว่าเราจะออกไปทำงานเราก็ต้องมีกระเป๋าติดคู่กายตลอดไป เฉพาะสตรีนะคะ แล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยกระเป๋ายังเปรียบเสมือนเครื่องประดับคู่กายนะคะ ที่อีกชิ้นหนึ่งที่เราจะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับคุณเวลาคุณออกไปทำงาน นะคะ หรือว่าไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ เนื่องจากกระเป๋าสตรีในปัจจุบันเนี่ยมีทั้งนำเข้าจากต่างประเทศและในประเทศ มีการจำหน่ายแล้วก็การแข่งขันสูงภายในประเทศนะคะก็ธุรกิจกระเป๋าสตรีทั้งขนาดกลางและขนาดย่อม หรือว่า SME มีการแข่งขันกันสูง ธุรกิจกระเป๋าสตรีทั้งขนาดกลาง ขนาดย่อมมีการแข่งขันกันสูง เป็นรากฐานของเศรษฐกิจไทยต้องได้รับการพัฒนา ผู้ประกอบการต้องปรับตัวเพื่อดำเนินการธุรกิจได้อย่างยั่งยืน แนวคิดในการที่จะนำไปพัฒนากระเป๋าสตรีนะคะ ในการวิจัยครั้งนี้ผู้วิจัยได้แนวคิดมาจาก จังหวัดอุทัยธานีนะคะซึ่งมีแหล่งวัฒนธรรมและอารยธรรมในทางด้านการทอผ้านะของศูนย์ผ้าทอบ้านผาทั่งอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีซึ่งมีลวดลายโบราณนะคะซึ่งเป็นลายของชาวลาวข้างนะคะ แล้วก็มีแรงได้รับแรงบันดาลใจมาจากการที่ไปศึกษาลวดลายผ้าทอนะคะแล้วก็ ลวดลายผ้าทอที่ได้ศึกษาทั้งหมดนะคะมีกว่า500ลายนะคะแต่ว่าที่นิยมใช้แล้วก็จากการสัมภาษณ์ผู้ประกอบการและผู้จัดจำหน่ายพบว่า25ลายที่นิยมใช้ก็คือมีอย่างเช่นลายพญานาค แล้วก็ลายช่อฟ้าจะเป็นการนิยมใช้ในการนำมาผลิตลงผ้าถุงหรือว่าลงผ้าปูโต๊ะต่างๆเราจึงนำลายทั้ง25ลายตัวนี้มาจัดวางองค์ประกอบใหม่ นะคะจัดวางองค์ประกอบในการ ลงกระเป๋านะคะที่เราเห็นทางด้านหน้านี้นะคะเราได้ออกแบบกระเป๋าใหม่นะคะแล้วก็เอาลวดลายที่เราได้ศึกษามาทั้ง25ลายเนี่ยมาจัดวางลงโดยใช้วัสดุที่แตกต่างกันนะคะแล้วก็นำไปศึกษาความพึงพอใจวัสดุที่เรานำมาใช้ในการทำงานในครั้งนี้นะคะเราแบ่งออกเป็น3ลักษณะก็คือลักษณะแรกคือเราจะใช้วัสดุที่เป็น ผ้าทอนะคะผ้าทอจริงๆแล้วก็เอามาดีไซน์ลงบนกระเป๋านะคะที่เป็นกระเป๋าถือสตรี แล้วก็วัสดุต่อมาคือวัสดุเกี่ยวกับการพิมพ์ผ้าทอลงหนังนะคะแล้วต่อมาคือการใช้การพิมพ์ลงผ้าทอโดยตรงนะคะแล้วเราก็นำผลิตภัณฑ์กระเป๋าทั้ง5ประเภท นะคะทั้ง5ประเภทนี้มีกระเป๋าอะไรบ้างคือกระเป๋าโน้ตบุ๊กนะคะกระเป๋าเครื่องสำอางกระเป๋าใส่เสื้อผ้าแล้วก็กระเป๋าถือสตรีแล้วต่อมาคือกระเป๋า แฟ้มเก็บเอกสารนะคะทั้ง5ประเภทนี้เราได้ใช้วัสดุแตกต่างกันที่บอกไปเมื่อสักครู่คือใช้ผ้าทอจริงแล้วก็ใช้หนังนะคะพิมพ์ลงหนังพิมพ์ลงผ้าทอนะคะแล้วเราก็มาเปรียบเทียบความพึงพอใจนะคะทั้งหมดจากกลุ่มผู้ที่สนใจผลิตภัณฑ์นะคะทั้งหมด200คนนะคะผลที่ได้ออกมาคือ สิ่งที่ผู้บริโภคชอบมากที่สุดพึงพอใจมากที่สุดนะคะก็คือผ้าทอลายโบราณเอามาผลิตลงบนกระเป๋าโดยตรงนะคะผ้าทอลายโบราณที่ได้จากการทอเท่านั้นที่จะชนะใจผู้บริโภคทั้งหมด นะคะแล้วต่อมานะคะ วัตถุประสงค์ของการทำวิจัยในครั้งนี้นะคะมีอยู่3ข้อด้วยกันข้อ1คือเพื่อศึกษาลวดลายผ้าทอโบราณนะคะของศูนย์ผ้าทอบ้านผาทั่งจังหวัดอุทัยธานีนะคะโดยการนำข้อมูลที่เป็นลวดลายต่างๆที่เราศึกษามาจัดวางและออกแบบลงบนผลิตภัณฑ์กระเป๋าถือสตรีทั้ง5ประเภท ข้อ2นะคะเพื่อพัฒนาและออกแบบผลิตภัณฑ์กระเป๋าสตรีนะคะให้มีรูปแบบที่ทันสมัย โดยใช้ลวดลายผ้าทอโบราณบ้านผาทั่งเป็นองค์ประกอบนะคะในการออกแบบ และสุดท้ายเพื่อประเมินผลความพึงพอใจในการที่เราออกแบบรูปแบบทั้งหมดทั้ง 5 ประเภท และใช้วัสดุต่างกันทั้ง 3 ประเภท เอามา ดูความประเมินความพึงพอใจว่าผู้บริโภคหรือว่าผู้ที่สนใจผลิตภัณฑ์เนี่ยชอบแบบไหนมากที่สุด นะคะ ในการทำวิจัยครั้งนี้ใช้วัสดุที่ต่างกันอย่างที่เราบอกนะคะ ในผลที่ออกมาก็คือได้ผลในเรื่องของผ้าทอลายโบราณที่เอามาลงบนกระเป๋า นะคะ ส่วนการนำผลการพัฒนาไปสู่เชิงพาณิชย์นะคะ เป็นแนวทางในการออกแบบให้กับผลิตภัณฑ์กระเป๋าสตรีของผู้ประกอบการและผู้จัดจำหน่าย นำไปพัฒนาผลิตภัณฑ์ของตัวเองให้โดยใช้ภูมิปัญญาที่มีอยู่ในท้องถิ่นนำมาเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าของตนเอง ในการวิจัยครั้งนี้ได้ผลงานที่สามารถถ่ายทอดสู่ชุมชนได้ หรือหน่วยงานที่สนใจนะคะ สามารถนำไปพัฒนาเป็นอาชีพเสริมในระดับครอบครัว หรือพัฒนาเป็นสินค้าหัตถกรรมท้องถิ่นได้ นะคะ แล้วก็ส่วน แรงบันดาลใจอีกอันหนึ่งที่เราได้รับมานะคะ ก็คือเราได้รับแรงบันดาลใจมาจากการออกแบบเราต้องดูเทรนด์ด้วยนะคะ ในการออกแบบต้องดูเทรนด์ของการออกแบบกระเป๋าด้วยว่าปี 2014 เนี่ยเขาต้องการเทรนด์แบบไหนได้สียังไงนะคะ เพราะว่าในการออกแบบกระเป๋าแต่ละในเรื่องของสีเรื่องของรูปทรงเนี่ยต้องดูเทรนด์ด้วยในการออกแบบนะคะ ในเทรนด์ของปี 2014 เนี่ยจะได้เทรนด์ออกมาเป็นสีแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือได้เป็นสีออกเขียวๆนะคะ คือเทรนด์ในเรื่องของสีในการออกแบบ และส่วนลวดลายเนี่ยเราก็นำลวดลายจาก ผ้าทอของจังหวัดอุทัยธานี ซึ่งเป็นวัฒนธรรมของผ้าทอเอามาใส่ นะคะ แล้วส่วนต่อมาก็คือนะคะ เราได้มีการ เอาไปสอบถามจริง สัมภาษณ์จริง สำรวจและวิเคราะห์ข้อมูลจริงนะคะ ข้อมูลเหล่านี้เราได้มาซึ่งการทำวิจัยทั้งหมด เป็นกระบวนการของเราทั้งหมด นะคะ จากงานวิจัยของเรานะคะ เราได้มีการดูกลุ่มเป้าหมายก่อนว่ากลุ่มเป้าหมายหรือว่ากลุ่มทางด้านการตลาดเนี่ยเราเป็นใคร นะคะ เราก็ได้ไปดูว่าในตลาดเนี่ยถ้าเราจะออกแบบกระเป๋าถือสตรีเนี่ยต้องดูว่ากลุ่มที่จะใช้กระเป๋าจริงๆเนี่ย เป็นคนอายุประมาณเท่าไหร่ นะคะ แล้วเราก็เมื่อทราบอายุที่จะใช้แล้วทราบกลุ่มเป้าหมายที่จะใช้แล้วเนี่ยเราก็ไปดูซิว่า ในลวดลายของผ้าทอที่เราเอามาใช้ใช่ไหมคะว่าลวดลายของเขาในผ้าทอของจังหวัดอุทัยธานีเนี่ยซึ่งเราไปเอาแรงบันดาลใจมาจากเขาใช่ไหมคะเราลวดลายของเขามาทางด้านลวดลายต่างๆมันมีเยอะนะคะแล้วเราก็ออกแบบรูปทรงก่อนแล้วไปให้ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยประเมินรูปทรงของเรา ว่ารูปทรงของเราเนี่ยถ้าเป็นด้านการตลาดเนี่ยจะไปได้ถึงไหน นะคะพอรูปทรงผ่านปุ๊บเราก็เอาลวดลายที่มีการจำหน่ายได้ดีที่สุดนะคะเอามาออกแบบลงกระเป๋าของเรา ต้นทุนนะคะต้นทุนตอนนี้เนี่ยก็คืออย่างของเราเนี่ยเป็นงานโปรโตไทป์งานชิ้นเดียว นะคะต้นทุนมันก็จะแพงมากมากกว่างานที่เขาผลิตเป็นระบบสายการผลิตเยอะๆค่ะจำนวนเยอะๆ เพราะฉะนั้นต้นทุนในการทำเนี่ยต่อไปเนี่ยอย่างที่บอกมันเป็นโปรโตไทป์เป็นงานชิ้นเดียวเนี่ยมันก็จะแพงกว่าแต่ถ้าชาวบ้านหรือว่าผู้ประกอบการเนี่ยสนใจในงานวิจัยชิ้นนี้แล้วอยากจะเอาไปพัฒนาสินค้าของตนเองเนี่ยเราก็ให้คำแนะนำในเรื่องของการอย่างเช่นวัสดุที่เราใช้เราบอกตั้งแต่ต้นว่าเราใช้3ตัวใช่ไหมคะ เราต้องดูว่าวัสดุที่ใช้เนี่ยผู้ประกอบการนะคิดว่ากลุ่มเป้าหมายที่เขาเอาไปใช้เนี่ยกลุ่มไหนเขาชอบแบบไหน นะคะหรือว่าทำการสอบถามลูกค้าก่อนก็ได้ว่าเขาชอบวัสดุแบบไหนวัสดุก็มีส่วนนะคะที่จะพัฒนากระเป๋าไปของเราไปให้มันมีการเพิ่มมูลค่ากระเป๋าได้มียอดจำหน่ายที่สูงขึ้นนะคะ ยอดการจำหน่ายเนี่ยยอดการผลิต หรือว่าต้นทุนการผลิตเนี่ย มันขึ้นอยู่กับว่า วัสดุเป็นอะไรนะคะแล้วก็มันหาได้ง่ายในท้องถิ่นหรือเปล่า มีการผลิตจำนวนเยอะหรือเปล่า เรื่องนี้นะคะจากการที่เราไปศึกษาวิจัยมานะคะเขาก็มีจากศูนย์ของผาทั่งเนี่ยเขาก็มีการส่งออกขายจำหน่ายต่างประเทศเหมือนกัน แต่เขาไม่ได้เป็นกระเป๋าออกไปเขาจะเป็นผลิตภัณฑ์เช่นอย่างเช่นผ้าถุงอะไรอย่างเงี้ยนะคะผ้าปูโต๊ะที่เขาส่งขายออกไปนะคะต่างประเทศได้ไปสอบถามกับผู้ประกอบการเนี่ยเขาบอกว่าเขาพอใจในลวดลายนะคะแต่ว่าเรื่องรูปทรงต่างๆเรื่องผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยเขายังไม่พอใจเพราะว่ารูปทรงเนี่ยมันยังไม่เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายเขามากเท่าไหร่ ทางวิจัยก็เลยเอาปัญหาตรงนี้ มาเริ่มเอามาคิดเป็นกระบวนการออกแบบใหม่ ออกแบบเป็นคือเลือกเป็นกระเป๋าเพราะว่ากระเป๋าถือสตรีเนี่ยมันจะเข้าได้ทุกเพศทุกวัยแล้วก็กลุ่มสตรีเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่มีพลังมีหรือว่ามีอำนาจในการซื้อมากที่สุด แล้วก็ส่วนในเรื่องสีเนี่ยต่างประเทศเช่นประเทศญี่ปุ่นเนี่ยพึงพอใจในการย้อมสีธรรมชาติมากที่สุด นะคะ สีที่ได้จากธรรมชาติเนี่ยต่างประเทศจะชอบโดยเฉพาะประเทศญี่ปุ่นซึ่งเป็นประเทศที่อนุรักษ์อยู่แล้วนะคะธรรมชาติอยู่แล้วเขาก็จะชอบประเภทสีที่เป็นได้จากการย้อมสีธรรมชาติ นะคะแต่เป็นมีบางประเทศที่ชอบสีสดอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เราไปสอบถามผู้ประกอบการมา ก็คือถ้าเกิดมีคนที่สนใจนะคะก็เข้ามาสอบถามได้ว่าเริ่มกระบวนการในการออกแบบเนี่ยที่ทำให้โดนใจผู้บริโภคมากที่สุดเนี่ยจะมีกระบวนการยังไงอย่างเช่นอย่างที่บอกไปเมื่อกี้เราต้องดูว่า กลุ่มเป้าหมายเป็นใครดูเรื่องการตลาดก่อน หรือว่าดูพฤติกรรมผู้บริโภคก่อนว่าผู้บริโภคเนี่ยชอบอะไรยังไง ในปีนั้นหรือว่าในเทรนนั้นนะคะเรื่องเทรนก็สำคัญนะคะเทรนที่จะทำการออกแบบเทรนก็คือเขาจะมีออกมาเป็นแต่ละปีค่ะว่าปีนี้เป็นเทรนของอะไรใช้สีแบบไหนซึ่งปีที่เราทำเนี่ยเป็นปีพ.ศ. 2014 เราก็จะได้สีที่เป็นรูปทรงแบบน้ำตาลแล้วก็เขียวซึ่งเป็นเทรนที่อยู่ในปีนี้อะค่ะเราก็เลยเอามาออกแบบเรื่องสี ก็คือถ้ามีคนสนใจที่จะสอบถามนะคะว่าจะมีการออกแบบยังไงดีที่จะให้ เข้าถึงกลุ่มผู้บริโภคมากที่สุดก็ติดต่อมาที่อาจารย์ชมจันทร์ดาวเดือนนะคะแล้วก็สาขาออกแบบนิเทศศิลป์ นะคะคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี แล้วก็ติดต่อได้ที่ ตรงนี้โดยตรงนะคะ ก็จะให้ข้อเสนอแนะไปแล้วก็ให้คำแนะนำไปในเรื่องของการออกแบบกระเป๋าถือสตรีอะค่ะ